ก่อนอื่นเข้าไปที่เว็บไซต์ www.คนละครึ่ง.com ค่ะ จากนั้นติ๊กถูกในช่องข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอม แล้วกดปุ่มยืนยัน กรอกข้อมูลในหน้าลงทะเบียนโครงการให้ครบทุกหัวข้อ ต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์นะคะ อีเมลไม่ต้องกรอกก็ได้ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วให้กดปุ่มลงทะเบียน ระบบจะส่ง SMS 6 หลักมาให้ เมื่อได้รับรหัส 6 หลักแล้วนำมากรอกในช่องตามลูกศรสีแดงค่ะ จากนั้นกดยืนยัน ระบบจะแจ้งว่าได้รับข้อมูลลงทะเบียนแล้ว ถ้าดำเนินการถูกต้องจะได้รับข้อความตามภาพค่ะ